การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม คือภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งมั่น สร้างคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการพัฒนาเมือง ท้องถิ่น ชุมชน และเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขับเคลื่อนภารกิจทุกมิติ ที่ให้มุ่งเน้น ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยยึดหลักการทำงานแบบทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ประชาชน ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมราชินีนาถนะคะ เสด็จมาทอดผ้าพระกฐินต้นที่วัดธาตุประสิทธิ์มีผ้าไหมอยู่ชิ้นหนึ่งถวายพระองค์ท่านตัวแม่เองเป็นข้าราชการอยู่ที่สถานีอนามัยเรามีผู้หญิงสวยๆมาตามผ้าที่ได้ถวายพระองค์ท่านบอกว่าทอให้อีกได้ไหมคนละ6 ผืน เราได้เงิน เราจ่ายเงินให้ชาวบ้านนะคะเราลืมตาอ้าปากได้เรามีฐานะที่ดีลูกหลานได้เรียนหนังสือรับราชการจากที่อาชีพทำนาเป็นหลักเป็นอาชีพรอง อาชีพหลักของเราคือทอผ้าตั้งแต่ปี 2515 จนปัจจุบัน
กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวคิดสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อแก้ไขความยากจนและความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืน มุ่งสู่การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกครัวเรือน ส่งเสริมคนในชุมชน ท้องถิ่น ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ และร่วมรับประโยชน์ ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ครับอำเภอนาว่าของเราขับเคลื่อนนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้กับประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของกลุ่มทอผ้านะครับซึ่งเรามีกลุ่มทอผ้าวัดธาตุประสิทธิ์ที่มีชื่อเสียงเราส่งเสริมในทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องของลายผ้าเรื่องของบรรจุภัณฑ์และก็เรื่องของการตลาดซึ่งกลุ่มทอผ้านี้ก่อตั้งมากว่า 40 ปีแล้วครับแล้วก็มีชื่อเสียงสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวกลุ่มทอผ้าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แพรหวังว่านาว่าโมเดลจะเข้าสู่ตลาดที่เป็นต่างชาติมากขึ้นค่ะ ตลาดต่างประเทศมากขึ้น แล้วตอนนี้แพรก็เลยแบบพยายามอาจจะมีการดีไซน์ให้แม่ๆเนี่ยทอผ้าที่มีลักษณะที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะตีตลาดต่างประเทศให้มีความเรียบง่ายมากขึ้นค่ะภาวนาขอให้ตีตลาดต่างประเทศได้ค่ะ
การสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ประชาชน ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก จะนำไปสู่เป้าหมายสำคัญที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น กระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข